ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ผืนป่าอันลึกลับอุดมสมบูรณ์ ของดินแดนอเมริกาเหนือ ที่คณะสียุงทอง โรงเรียนบางปะกอกวิทยาคม จะนำเสนอเรื่องราวของหญิงสาวผู้หนึ่ง เธอเป็นลูกสาวของหัวหน้าชนเผ่าพื้นเมืองอเมริกันผู้ทรงอำนาจ เป็นหญิงงามที่มีจิตใจกล้าหาญและอ่อนโยน เธอรักการผจญภัยและการเรียนรู้จากธรรมชาติ ทั้งต้นไม้ สายน้ำ สัตว์ป่า เธอเชื่อว่าทุกสิ่งมีชีวิตมีจิตวิญญาณของตน และเชื่อว่าเราทุกคนสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสันติ และเธอนั้นมีนามว่า โพ คาฮอนทัส วันหนึ่ง เรือใหญ่จากแดนไกล ได้ล่องเข้ามาสู่ชายฝั่ง พร้อมกับกลุ่มผู้ตั้งถิ่นฐานจากยุโรป นำโดยชายหนุ่มชื่อว่า จอห์น สมิธ จอห์นเป็นนักสำรวจที่กล้าหาญและใฝ่รู้ เขาเดินทางมาเพื่อแสวงหาโอกาสใหม่ๆในดินแดนแห่งนี้ แต่สิ่งที่เขาไม่คาดคิดคือการพบกับโพคาฮอนทัส ในตอนแรกทั้งสองฝ่ายต่างหวาดกลัวและไม่เข้าใจกัน ทั้งคู่ต่างสงสัยในวัฒนธรรมและวิถีชีวิตของอีกฝ่าย แต่เมื่อโพคาฮอนทัสพาจอห์นไปเรียนรู้ธรรมชาติ เธอสอนเขาว่าทุกอย่างบนโลกใบนี้ล้วนมีจิตวิญญาณ จอห์นจึงเริ่มมองโลกด้วยมุมมองใหม่ พวกเขาก็พบว่า แม้จะต่างกัน แต่หัวใจของพวกเขากลับเข้าใกล้กันมากขึ้นทุกที
แต่คำทำนายของชาวพื้นเมืองก็ได้ปรากฏ ความขัดแย้งระหว่างชาวพื้นเมืองกับผู้ตั้งถิ่นฐานเริ่มรุนแรงขึ้น ฝ่ายผู้ตั้งถิ่นฐานต้องการแผ่นดินและทรัพยากร ขณะที่ชาวพื้นเมืองต้องการปกป้องบ้านเกิดของตน โพคาฮอนทัสรู้ว่าการสู้รบจะทำให้ทั้งสองฝ่ายต้องสูญเสีย เธอจึงตัดสินใจเข้าไปยุติความขัดแย้งด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรักและความกล้าหาญ
อย่า ถ้าพ่อฆ่าเขา พ่อก็ต้องฆ่าลูกด้วย
ลูกพ่อเจ้าถอยไป
ลูกไม่ถอย ลูกรักเขา ท่านพ่อ พ่อหันไปดูสิ วิถีแห่งความเกลียดชัง ทำให้เรามาถึงจุดนี้
บุตรสาวของข้าพูดจาด้วยปัญญาเกินอายุนาง เราต่างมาด้วยความเกลียดชังในหัวใจ แต่นางกลับมาด้วยความกล้าและความเข้าใจ นับแต่วันนี้ไป หากจะมีการเข่นฆ่ากัน ข้าจะไม่เป็นผู้เริ่มต้น ปล่อยเขา